สีสวย
It's playtime!
ดูซิเรียนออนไลน์ก็ต้องเรียน เรียนเสร็จต้องมาทำอะไรคะ
อืมนะ
อุ้มน้องโถชีวิตโอชิน พี่คะ เบาหน่อยค่ะ แก้มจะหลุดแล้วค่ะ พี่เปาตาน้องจะหลุดแล้วลูกไม่ไปโดนตาน้องลูกรัก
Beautiful!
โถ
Oh.
หนักไหมคะ
The sea is groovy.
อยู่กันนิ่งเลย สองคน
It's groovy from inside the submarine.
พี่เปาดูน้องมองพี่เปาดิ
You have a baby!
พี่เปา
So cool!
ดูน้องมองลูกดิ
I'm Cleo.
ดูน้องมองลูกสิคะ ดูสิ เขาข้องใจอะไรไม่รู้ ทำจมูกบาน เป็นไงคุณ ชีวิตเป็นยังไง
He wants to play with me.
คุณว่าเป็นยังไง ฮะ ร้องขอความช่วยเหลือเหรอ พี่เขาอุ้มดี ใช่ไหมคะ พี่อุ้มปลอดภัย
Hello.
อืม
Baby whale?
อืม อืม
Baby whale, come back! Baby whale!
จะหลับแล้ว
Baby whale, where are you?